มาแล้วค่ะสามตัวคนคอหวย แอดมังกรทะยานฟ้ามาสามตัวตรง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะคำเตือนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ เบาๆล้าใหญ่ห่างค่ะพี่น้องมาเริ่มกันที่แนวทางคนคอหวยนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวตรง สี่หนึ่งเจ็ด นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดใหม่มาแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาแม่มอนบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้องเลยบ่ได้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะงวดใหม่เจอแล้วนำมาฝากเลยค่ะชุดสามตัวนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมที่ให้เน้นคือ ห้าสามหก ห้าเจ็ดสอง สี่เจ็ดแปด และ แปดเจ็ดแปด นะคะชุดรองค่ะ สี่สามหก แปดสามหก สี่เจ็ดสอง แปดเจ็ดสอง ห้าเจ็ดแปด และ หกเจ็ดแปด นะคะงวดนี้ชัดเจนเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาต่อกันที่ชุดสองตัวบนนะคะเด่นบนค่ะท่านผู้ชม สามหก ห้าหก เจ็ดสอง และ เจ็ดแปด นะคะเป็นชุดตัวเลขที่ให้เน้นนะคะ หกสอง หกแปด ห้าสอง ห้าแปด เจ็ดสี่ และ เจ็ดหก เป็นชุดรองนะคะ เด่นเห็นชัดเพิ่นว่าเนาะค่ะส่วนชุดเด่นล่างนะคะ สี่เก้า แปดสาม สองเจ็ด สองหก คือชุดเน้นในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะชุดรอง สี่เจ็ด สี่หก แปดเจ็ด แปดหก สองแปด และ สองเก้า มองเห็นชัดเจนเอาไปรวยค่ะ และแอดคนคอหวยก็มองให้เห็นเด่นชัดกว่านั้นก็คือสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นงวดนี้จัดเต็มครับในนามคนคอหวยใครอยากรวยตามมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ สิบหก เดือนเจ็ด หกห้า นะคะ สี่เก้าเก้าสี่ นะคะ มาต่อกันด้วยแนวทางมังกรทะยานฟ้านะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วสามงวดติดเลยนะคะเป็นชุดสามตัวนะคะ เก้าหนึ่งหก นะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนหกนะคะ สิบหก เดือนหกเข้า ศูนย์เจ็ดแปด นะคะสามตัวโต๊ดค่ะ สิบ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ด หกห้า ที่ผ่านมาเข้า สี่หนึ่งเจ็ด สามตัวบนตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม ก่อนหน้านั้นสามงวดติดไปอยู่ไหนมาเราไม่รู้นะคะงวดนี้เจอแล้วค่ะนำมาฝากกันเลยค่ะท่านผู้ชมนำมาฝากมาตอนกันเนาะค่ะ สิบหก เดือนเจ็ด หกห้า นะคะ สามหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด ห้าแปดเก้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์สามสอง ศูนย์สามแปด ศูนย์สี่สอง และ ศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ งวดที่สี่ถึงเราแล้วจะเป็นยังไงเข้าสี่งวดติดหรือไม่มาท่าลุ้นกันค่ะพี่น้อง ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางชุดปากกาไฮไลท์นี่นะคะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็เข้า สี่หนึ่งเจ็ด นะคะ สามตัวบนตรงๆนะคะ มาดูกันที่งวดใหม่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ อาจจะเยอะสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดตัวเลขชุดเต็มเนาะค่ะ หลักร้อยคือ ห้า ค่ะพี่น้อง ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสองห้า ห้าสองหก ห้าสองเจ็ด ห้าสองแปด ห้าสองเก้า ห้าสองศูนย์ ห้าสามห้า ห้าสามหก ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสามเก้า ห้าสามศูนย์ นะคะ และชุดตัวเลข ห้าสองแปด ห้าสองเก้า นี้นะคะ ก็มาตรงกับแนวทางของเด็กเซียนให้เลขงวดใหม่ สิบหก เดือนเจ็ด หกห้า นะคะ นั่นก็คือ ห้าสองเก้า แปดสองห้า เก้าสองแปด และ แปดห้าเก้า นะคะ มี เจ็ดหนึ่งศูนย์ นำเด้อค่ะพี่น้อง ชุดสองตัวค่ะ ห้าสอง สองแปด ห้าแปด เก้าแปด ห้าเก้า สองเก้า และ หนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นแนวทางของเด็กเซียนให้เลขค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ท่านผู้ชม แนวทางนี้เข้าบ่อยเดินดีนะคะ สำหรับเด็กเซียนให้เลขนะคะ แนวทางชุดต่อมาเป็นแนวทางล่างเด่นศูนย์และหนึ่งของแอดวุฒนะคะ งวดใหม่ สิบหก เดือนเจ็ด หกห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะคะ เน้นที่ หนึ่งห้า และก็ ศูนย์สี่ ค่ะท่านผู้ชม แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะคะ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า ชุดสามตัว เก้าสี่ศูนย์ สองตัว สี่ศูนย์ นะคะ ล่างค่ะ ยังคงรัก หนึ่งหก นะคะ ให้ หนึ่งหก นะคะ และชุดตัวเลข เก้าสี่ศูนย์ ของอาจารย์อุดมธัญญาหารนี้ก็มาตรงกับแนวทางลับเฉพาะสายทหารงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า วิ่งบนที่ ศูนย์ และ เก้า มาล้านเปอร์นะคะ ท่านผู้ชม เก้าศูนย์สี่ เก้าเจ็ดศูนย์ ชุดสองตัว ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ และ เก้าเจ็ด นะคะ วิ่งสองมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สายด่วน เก้าศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ และ สองแปด นะคะ และก็มาตรงกับแนวทางของแอดเอื้อยหลานะคะ ที่ให้ สี่ศู ศูนย์เก้า มานะคะ และเม็ดเดียว ศูนย์เก้า นะคะ ล่างให้ สามเจ็ด นะคะ แอดเอื้อยลาค่ะ ไปต่อกันที่แนวทาง สอง ตัวบนตรงๆนะคะ สิบหก กรกฎาคม หกห้า นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ และ เก้าหนึ่ง นะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดค่ะท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางของแอดกรนาคานะคะ ฟันเม็ดเดียวค่ะ สามเจ็ดแปด นะคะ และชุดเดียวเน้นๆของแอดประชานะคะ ท่านผู้ชมก็ตรงกับแนวทางของคนคอหวยนะคะ ที่ให้ สี่เก้าเก้าสี่ มานั่นเองนะคะ และดูเหมือนว่าจะสอดคล้องกับปักหลักสิบล่างอยู่นะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งงวดวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด หกห้า ให้ชุดตัวเลขเด่นนะคะ สิบล่างให้มาที่ สี่ ห้า และ เจ็ด นะคะ และชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ แอดหนุ่มพงนะคะ ให้สองตัวบนเม็ดเดียวเน้นๆมาที่ เจ็ดสามสามเจ็ด นะคะ ต่อด้วยแนวทางไม่ลองไม่รู้ค่ะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า สามเจ็ด นะคะ ชุดสองตัว ชุดสามตัว เจ็ดสามเจ็ด หรือว่า หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ท่านผู้ชม ล่างค่ะ สามห้า นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลนะคะ รัฐบาลไทย สิบหก เดือนเจ็ด หกห้า นะคะ ชุดสองตัวก่อนนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ หกเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดสอง นะคะ และปิดท้ายกันที่แนวทางนี้เป็นรายการเบิ้ลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางโพสต์ของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะ รัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด เพิ่นคือว่า สิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง สิบเจ็ด เดือนเจ็ด หกห้า งวดนี้สังหรณ์ใจเป็นไปได้เบิ้ลหามมานะคะ พ่วงเลข หนึ่งหนึ่งสี่สี่ และ เจ็ดเจ็ด ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่มอญกราบขออภัยพี่น้องมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ